คนนี้ครับมาถึงมีภารกิจแรกของการเป็นสสเลยนะฮะนั่นคือคุณอดิศรเพียงเกษครับบอกว่ายืนยันนะครับว่าในภารกิจที่เขาอยากทำมากเลยนะฮะในการที่เข้ามาในสภานะทำงาน
ค่ะ อืม
ในรอบสองทศวรรษของเขานะฮะเขาบอกว่าจะเสนอมีการเปลี่ยนชื่อสภาครับแล้วก็ห้องประชุมต่างๆในทันทีฮะบอกว่าแล้วก็พูดถึงเรื่องของประเด็นประธานสภานะฮะบอกว่าพร้อมยอมครับว่ารับมติของพรรคนะครับหากมีเหตุผลเพียงพอในการยกตำแหน่งประธานสภานะครับให้กับก้าวไกลฮะ
ค่ะ ค่ะ คุณอดิศรเพียงเกษก็มีประเด็นในเรื่องของการ
ครับ อ่า
หลายเรื่องนะในการออกเสียงแทนพรรคเพื่อไทยนะคะ
ครับ
แต่อันนี้ก็ต้องมาเวทข้อมูลกันนะคะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะคุณอดิศรนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ
ครับ
ก็เข้ารายงานตัวค่ะ ต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร พร้อมกับกล่าวค่ะว่าเพิ่งได้กลับเข้าสภาอีกครั้งหนึ่งในรอบสองทศวรรษค่ะ รู้สึกตื่นเต้นกับอาคารสถานที่ที่มีชื่อแปลกประหลาดค่ะซึ่งคิดอยากจะเปลี่ยนชื่อมากเหลือเกิน
ครับ
สัปปายะสภาสถานแปลยากให้เป็นสภา คืออยากแปลยากมากคืออยากให้มันกลายเป็น
อ่าครับ เปลี่ยนให้เรียกง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นแล้วก็อยากให้เป็นสภาของประชาชน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเป็นศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาพราหมณ์
ครับ
ชื่อห้องประชุมสุริยันจันทราก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรามเกียรติ์
ครับ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับประชาธิปไตยค่ะ
ครับ
เรื่องนี้หากเข้าทำงานก็จะยื่นเรื่องแน่นอนค่ะ คุณอดิศรยังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่สสพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่จะยกตำแหน่งประธานสภาให้กับก้าวไกลนะคะ บอกว่าที่ผ่านมามีการประชุมกันทุกครั้ง มีประเด็นแลกเปลี่ยนในลักษณะเช่นนี้ตลอดมาค่ะ เมื่อมีปัญหาอะไรก็มาถกเถียงกันในที่ประชุม เพราะพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคประชาธิปไตย ซึ่งประเด็นของประธานสภานั้น ข้อมูลอาจจะไม่ตรงกับที่สสทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนของพรรคได้รับมาตอนแรกค่ะ เพราะว่าบอกว่ารัฐมนตรีรัฐมนตรี สิบสี่บวกหนึ่ง สิบสี่บวกหนึ่ง ของทั้งสองพรรคเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าก้าวไกล สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือเป็นรัฐมนตรี สิบสี่ เป็นนายกหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเป็นของเพื่อไทยรัฐมนตรี สิบสี่ ประธานสภาหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นไปตามนี้ค่ะพวกเราก็มีความสุข แต่อยู่ๆก็ไปยกตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคอันดับหนึ่ง โดยไม่สอบถามสสหรือที่ประชุมพรรคจึงไม่มีปัญหา ถึงได้มีปัญหาทำให้ถกเถียงกัน แล้วก็อาจจะรุนแรงไปหน่อยค่ะ แต่ว่าความรุนแรงก็เป็นภาษาของประชาธิปไตยนะ
ครับ
ภาษาดอกไม้ของเพื่อไทยเหมือนกันค่ะ ดังนั้นหากพาดพิงไปถึงพรรคอื่นก็ต้องกราบขอโทษด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับคุณอดิศรยังมีการตอบนะครับว่าซึ่งคนที่มีหน้าที่ไปเจรจากับพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมครับก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของสสเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพรรคเพื่อไทยนะครับว่ามีความคิดเห็นลักษณะเช่นนี้และจะไปพูดกับพรรคก้าวไกลว่าเขาจะมีท่าทีอย่างไร ส่วนนะครับที่ถ้ามติพรรคออกมายอมรับว่ามอบตำแหน่งประธานสภากับพรรคก้าวไกลก็ต้องมีเหตุผลประกอบครับตนเป็นคนที่มีระเบียบวินัยแต่วินัยนั้นต้องผ่านการถกเถียงกันในพรรคอย่างสมเหตุสมผลนะผู้บริหารพรรคและตัวแทนพรรคไม่ใช่เจ้าของพรรคครับต้องมาถามสสและให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งทำให้เส้นทางประชาธิปไตยครับเดินหน้าไปได้ด้วยดีฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณอดิศรกันครับน้องอายฮะ
ค่ะ
วันนี้เกือบสองทศวรรษ สิบเจ็ด ปี ได้กลับมาสภาผู้แทนราษฎร อีกครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกตื่นเต้น กับอาคารสถานที่ ซึ่งชื่อแปลกประหลาดนะครับ แรกสุดผมอยากจะเปลี่ยนชื่อสัปปายะมันแปลยาก ให้เป็นสภาของประชาชน แรกเริ่มเดิมทีนะครับ เราเป็นศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาพราหมณ์ เปลี่ยนห้องประชุมอะไรอาทิตย์จันทราเนี่ยมันมันเรื่องรามเกียรติ์มันไม่มันไม่เกี่ยวกับประชาธิปไตยบ้านอันนี้พูดเล่นแต่เอาจริงนะครับ
แต่ละเรื่องละราวนะคะพี่ก้อง
คือภารกิจแรกนี่คือหนักเลยนะฮะเปลี่ยนชื่อสภาก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ อันนี้ต้องมาโหวตกันอีกทีในพรรคหรือเปล่านะคะว่าจะเป็นชื่ออะไรดี
ครับ ครับ